ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเรียนขออนุญาตนะครับ ในวันนี้เรามาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการอัปเดตข้อมูล นะครับ ข่าวสารนะครับในการ จัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ ในนาม พระครูพิพิธธรรมาวิพัฒน์นะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของหลวงพ่อยอดโกสโล วัดตะเคาะตำบลด่านจาก อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา พระเกจิคณาจารย์ลูกย่าโมหลานคนโคราชนะครับ ผู้สืบทอดศาสตร์สายวิชาในสำนักครูเก่าวัดบ้านไผ่นะครับ หรือที่ทราบกันดีในนามของหลวงปู่พรหมสอนรอด นะครับ ถือว่าเป็น ธรรมทายาทในรุ่นหลังนะครับ ในรุ่นหลัง และเป็นพระเกจิคณาจารย์ในยุค ปัจจุบันที่มีชื่อเสียงนะครับ แม้นกระแส นะครับ แม้นกระแสความนิยมศรัทธานะครับ ยังไม่ fever ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ยังไม่ fever ยังไม่มีมากมายนะครับ แต่ก็ถือว่ามีพอประมาณ นะครับ ก็มีการจัดสร้างนะครับ วัตถุมงคล ต่อเนื่องเชื่อมโยงนะครับ แบบ ไม่ว่างเว้นเหมือนกัน นะครับ ขออนุญาตเป็นภาพนะครับ อ่าวัตถุมงคลที่เราจะมาบอกกล่าวเล่าถึงในครั้งนี้ก็เป็นวัตถุมงคลรุ่น เยือนอินเดียนะครับ เราผ่านกันไปแล้วในสองคลิปหรือสองตอนนะครับ ในครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการจัดสร้างพระกิ่งพระชัยวัฒน์นะครับ รุ่นเยือนอินเดีย นะครับ ก็ให้ได้เห็นคอนเทนต์นะครับ เห็นคอนเทนต์ นะครับ หรือเห็นกราฟิก ที่เป็น สาม ดี แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับ ที่มีความน่าสนใจในการ เล่นหาเก็บสะสมแลกเปลี่ยนนะครับ ใน ภายภาคหน้า นะครับ ในอนาคต นะครับ และถือว่าวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับ เป็นบุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นการจัดสร้างเพื่อหาปัจจุ ปัจจัยทายทานนะครับ หาเงินทองนะครับ เพื่อสมทบซื้อที่ดินถวายแก่วัด ไทย สักยะราชูทิศนะครับที่ ลุมพินีนะครับ นะครับหรือสวนลุมพินีหรือลุมมินเดนะครับประเทศเนปาลสถานที่พระพุทธภูมิ นะครับหรือสถานที่เกิดซึ่งผมเคยได้กล่าวถึงแล้วนะครับวันนี้ก็จะมา จำเพาะเจาะจงนะครับจำเพาะเจาะจงในเรื่องพระกิ่งพระชัยวัฒน์นะครับรุ่นเยือนอินเดียนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระ กิ่งพระชัยวัฒน์ที่ถอดแบบล้อพิมพ์นะครับมาจากของวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับอีกหนึ่งสำนักใหญ่ของฝ่ายพระกิ่งพระชัยวัฒน์นะครับ ก็ให้ได้เห็น รูปแบบพิมพ์ทรงนะครับให้เห็นรูปแบบพิมพ์ทรงนี่เป็น นะครับนี่เป็นพระ กิ่งนะครับพระกิ่ง นะพระกิ่งก็จะมีการจัดสร้างด้วยเนื้อเงินก้นทองคำนะครับก็เนื้อเงินก้นทองคำนะครับเนื้อเงินเนื้อนวโลหะเนื้อสำริดซาตินนะครับก็ตามรายละเอียด นะครับเดี๋ยวเราจะดูใบรายละเอียดทีหนึ่งพร้อมกับนะครับพร้อมกับศูนย์จองนะครับศูนย์จองที่ผมเคยได้แนะนำไปแล้วใน นะครับตอนที่หนึ่งตอนที่สองนะครับตอนที่หนึ่งตอนที่สองเราก็ได้แนะนำศูนย์จองให้ไปแล้วนะครับ นะครับก็เดี๋ยวตอนท้ายเราก็ยังจะต้องแนะนำให้อีกนะครับเพื่อเป็นการตอกย้ำซ้ำเติมเอาไว้ นะครับก็ให้ได้เห็นนะครับ นะครับก็ถือว่าการสร้างพระกิ่งเนี่ยนะครับก็มีคติธรรมความนิยมในฝ่ายลัทธิมหายานตันตะนะครับหรือลัทธิมหายานวชรปาณีนะครับที่มาจากพระ ไภสัชยคุรุนะครับ หรือนะครับพระอวโลกิเตศวรนะครับก็มีสองข้างฝ่ายนะครับ นะครับก็ทางฝ่ายของกินทิเบตข้างฝ่ายหนึ่งกับฝ่ายขอมนะครับ ฝ่ายขอมฝ่ายเขมรโบราณนะครับอันนี้ ผมไม่ได้เคลมนะผมไม่ได้เคลมของขอมนะครับก็ มาจากคติธรรมความเชื่อนะฮะของสองฝ่ายนะครับก็ถ้าของขอมก็เป็นพระเจ้า ชัยวรมันที่เจ็ดนะครับชัยวรมันที่เจ็ดนะฮะก็จะปรากฏพระพักตร์พระอวโลกิเตศวรที่ปราสาทบายนนะครับปราสาทบายน นะครับก็ให้ได้เห็นนะฮะก็นอกเหนือจากเนื้อสำริดซาตินก็ยังมีเนื้อทองแดง นะครับ นะครับเนื้อทองแดง นะครับหรืออ่าเขาเรียกเนื้อทองนวะนะครับเนื้อทองนวะ นะครับ ลมลมซาตินนะครับเนื้อสำริดโบราณ นะครับเนื้อทองแดงพ่นทรายนะครับอ่ะ นะครับขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจในวัตถุมงคลผมก็แนะนำให้เล่นนะ นะครับให้เล่นเก็บหาพระกิ่งเอาไว้ก็ถือว่าเป็นพระหลักนะครับพระหลักในความนิยมนะฮะถือว่าเป็นจักรพรรดินะครับจักรพรรดิพระเนื้อ หล่อเนื้อโลหะนะครับเพราะ เพราะว่าถ้าเป็นนวะก็อย่างที่ผมเคยบอกกล่าวเล่าถึงแล้วว่ามีสูตรเก้านวะเก้านะครับนวะเก้าอย่างนะครับ ก็อาจจะบางทีเขาก็จะลดนะครับลดเงินลดทองแดงก็แล้วแต่ตามทุนทรัพย์ นะครับ นอกเหนือนั้นก็จะเป็นเนื้อเงินลมสตินนะครับก็ใต้ฐาน นะครับใต้ฐานฝังตะกรุดนะครับตะกรุดเงินแท้บวกตะกรุดเงินอ่าบวกตะกรุดทองคำ นะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ฝังตะกรุดเงินแท้นะครับฝังตะกรุดทองคำแท้นะครับก็ให้เห็น นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่เห็นพระจริงนะแต่ตอนนี้เขากำลังเปิดจองกันอยู่นะครับเดี๋ยวมีข่าวสารความก้าวหน้าความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เป็นระยะระยะนะครับ นะครับเพราะถือว่าตอนนี้เราแนะนำ วัตถุประสงค์ในการจะสร้างไปแล้วแนะนำเรื่องเหรียญรุ่นเยือนอินเดียไปแล้วตอนนี้ก็มาถึงพระกิ่งพระชัยวัฒน์นะฮะอันนี้ก็เป็นพระชัยวัฒน์เนื้อเมฆพัด นะครับฝังตะกรุดเงินแท้ทองคำแท้นะครับ เนื้อสำริดขัดยาแดงนะครับขัดยาแดงยาแดงหรือไขปะวานไขวาน นะครับฝังตะกรุดเงินแท้คู่ก็ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูใบรายการนะครับขออนุญาตเป็นภาพ นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลให้นะครับก็เป็นพระชัยวัฒน์ ก็เนื้อเงิน นะครับเนื้อเงินก้นทองคำ นะครับก็ให้ได้เห็น นะครับก็คงไม่มีเนื้อทองคำเพราะเนื้อทองคำจะ ทุนทรัพย์ในการจะสร้างสูงนะครับเนื้อทองคำ แล้วในเวลานี้ทองคำก็กำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้นเลย นะครับก็เป็นเนื้อเนื้อเงินก้นทองคำนะครับพระชัยวัฒน์ก็ผมยังไม่เห็นขนาดนะก็น่าจะประมาณสักเซนกว่าๆเซนเซนห้าเซนครึ่งประมาณนี้นะความสูงนะครับ ก็ยังไม่ได้เห็นไซซิ่งยังไม่ได้วัดไซซิ่งนะครับก็เป็นพิมพ์ทรง ลักษณะก็ตามแบบของสำนักวัดสุทัศน์นะฮะก็นอกเหนือจากนั้นก็จะมีเนื้อเงิน นะครับเนื้อเงินลมสัตตินนะครับเนื้อนวโลหะเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ นะครับเนื้อเมฆสิทธิ์เนื้อเมฆพัดอ่าเข้าใจโลหะสองตัวนี้ไหมเนื้อเมฆสิทธิ์เมฆพัดก็ถือว่าเป็นเนื้อที่แตกแยกแตกออกมานะฮะในสายของวัดอนงคารามนะครับแล้ววัดอนงคารามเนี่ยก็เป็นวัดสาขาต้องบอกอย่างนี้เป็นวัดสาขาหรือเป็นวัดที่มีความเกี่ยว สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับวัดสุทัศน์เทวรารามเหมือนกันตั้งแต่สมัยสมเด็จพระพุทธจารย์นวมนะครับสมเด็จพระพุทธจารย์นวมก็ถือว่าเป็น วงวานวงวานว่านเครือกับของวัดสุทัศน์เทพวรารามอีกนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจกันว่าวัดสุทัศน์นี่เขาก็จะมีแตกแยกวัดที่ออกเป็นสาขานะฮะนอกจากวัดอนงคารามก็ยังจะมี นะครับ วัดโพ นิมิตร นะครับตลาดภูก็ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่ สมเด็จนะครับสมเด็จอ่าตอนนั้นท่านฉายาอะไรเนี่ยนะครับ ท่านเจ้าคุณเจ้าคุณแดง นะครับ นะครับ ของวัดสุทัศน์นะซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของสมเด็จพระสังฆราชแพรนะฮะไปสร้างวัดโพนิมิตเอาไว้นะครับแล้วก็วัดโพนิมิตก็ปรากฏชื่อเสียงกันมาในในยุคหลังก็คือหลวงพ่อไพฑูรย์นะครับอัตตอัตตทิโปนะครับ ในยุคนั้นสมัยนั้นจะเป็นเจ้าอาวาสนะครับก็ถือว่ามีการจัดสร้างวัตถุมงคลกันพอสมควรนี่ถือว่าบอกเรื่องราวเรื่องราวโดย โดยรวมให้ทราบกันนะครับนะต่อไปก็เป็นเนื้อนะครับ เนื้อสำริดลมสตินเนื้อทองระฆังลมสตินเนื้อสำริดโบราณ นะครับเนื้อทองชมพู นะครับพ่นทราย นะครับก็ถือว่า มีทางเลือกมีตัวเลือกนะครับมีทางเลือกมีตัวเลือกนะครับให้ได้ร่วมกันเก็บสะสมนะครับขออนุญาตเป็นภาพ นะครับ นะฮะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้นะครับก็เป็นชุด ชุดของขวัญชุดกรรมการของขวัญนะครับชุดกรรมการของขวัญก็มีพระกิ่งนะครับชุดของขวัญสามองค์พระชัยวัดสามองค์นะครับก็ว่ากันไป นะครับก็ถือว่านะครับก็ให้มี นะครับตัวเลือก นะครับ ในการเล่นหาเก็บสะสมนะก็คือน่าจะชุดพระกิ่งก็เป็นชุดพระกิ่งชุดพระชัยวัฒน์ก็เป็นชุดพระชัยวัฒน์ไป นะครับดังนั้นอ่าเราก็ต้องมาดูรายการในการจัดสร้างนะครับ นะครับรายการในการจัดสร้างนะครับก็ ครับ นะครับก็รายการพระกิ่งนะครับ ก็ถ้าไม่เล่นอ๋อเนื้อทองคำเนื้อทองคำตามจองอ้าวเนื้อทองคำมีด้วยนะครับ นะครับเนื้อทองคำตามตามจำนวนจัดสร้างนะครับตามจองต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่ไม่ได้กำหนดเอาไว้ว่ากี่องค์นะครับ เนื้อเงินก้นทองคำจำนวนการจัดสร้างเก้าองค์นะครับก็ ราคาเท่าไหร่เนี่ยเก้าพันป่ะเนี่ยนะครับน่าจะเก้าพัน ผมก็อยากดูนิดนึง นะครับเก้าพัน โอเค นะครับ เก้าพัน บาทนะครับ เนื้อเงินก้นเงินนะครับจำนวนการจัดสร้างสิบเก้าองค์ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า อ๋อก็มีตัวเลขเก้าเก้านะครับเก้า นะครับก็คือ เนื้อเงินก้นทองคำก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนั่นแหละครับเอาตัวเลขกลมๆไปนะก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะก็น่าจะประมาณนี้ นะครับสำหรับเนื้อเงินก้นทองคำก็ สองพันหกร้อย กับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททอนบาทหนึ่ง นะครับเนื้อนวโลหะนะครับก้นนวโลหะ นะครับ จำนวนการจัดสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์ หกร้อยบาท เนื้อสำริดลมสติน นะครับจำนวนการจัดสร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทราคา สองร้อยเก้าสิบเก้าหรอ นะครับตาผมไม่ค่อยดี นะครับ นะครับก็ราคาถือว่าไม่แพงนะครับก็ถือว่า เล่นหาได้นะครับสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เนื้อทองระฆังลมสตินสองร้อย ห้าสิบเก้า นะครับ เพราะบางที ใบรายการเนี่ยพอขยายมาแล้วเนี่ยมันจะแตกนิดหน่อย นะครับมันจะแตกอยู่นะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับเนื้อเนื้อทองชนวนพ่นไฟสองร้อย จำนวนการจัดสร้างนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ สองร้อยห้าสิบเก้านะครับก็ถือว่าโอเคนะครับในจำนวนการจัดสร้างก็ ไม่มากนะครับช่อเป็นช่อเนื้อสำริดโบราณเก้าองค์ นะครับจำนวนยี่สิบเก้าช่อก็ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทอ้าวโห นะครับก็ถือว่า มีมี จำนวนให้เล่นหลากหลายนะครับจำนวนให้เล่นหลากหลายนะครับพระกิ่งของขวัญสามองค์ก็ชุดนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชุดชุดละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็ประกอบด้วยเนื้อโลหะชุบ สองเค นะครับฝังตะกรุดเงินตะกรุดทองคำนะครับเนื้อโลหะชุบทองนะครับ นะครับตะกรุดทองคำนะครับเนื้อโลหะชุบเงินตะกรุดเงินนะครับ อ่าก็ถือว่า มีความน่าสนใจในการเล่นแล้วก็รายการที่สองก็รายการพระกิ่งก้นอุดผง นะครับพระกิ่งก้นอุดผงขนาดพระกิ่งอ๋อเขาให้ไฟซิ่งไว้ด้วยผมไม่ได้เห็นไฟซิ่งนะ นะครับ สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า ซม นะครับสามเซนครึ่ง นะครับความสูง ความสูงสามเซนครึ่งนะครับฐานสองเซนสี่นะครับสองเซนสี่ นะครับหน้าตักก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด เซนนะครับ ลึก นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า ก็เกือบสองเซน หนึ่งจุดเก้า มิล นะครับ อ่าก็ให้ไซซิ่งไว้นะครับให้ขนาดไว้กำลังน่ารัก นะก็ถือว่าไม่ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะครับ ก็มีเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลมสตินฝังตะกรุดเงินแท้ทองคำแท้สิบเก้าองค์ละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเนื้อเมกสิทธิ์ฝังตะกรุดเงิน แท้ทองคำแท้ก็จำนวนการจัดสร้างสองร้อยเก้าสิบเก้า ครับราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท หนึ่งพัน บาทนั่นแหละครับ นะครับเนื้อเมกสิทธิ์ฝังตะกรุดเงินแท้บวกทองคำแท้ก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่าสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์จำนวนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ สำริดขัดยาแดง ฝังตะกรุดเงินแท้คู่ นะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้าองค์ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทสี่ร้อยบาท ก็ถือว่าราคาสามารถจับต้องได้นะครับสำหรับ สำหรับทั้งพระกิ่งและพระชัยวัฒน์อ่าพระชัยวัฒน์เข้าใกล้ไซซิ่งมาแล้วนะครับก็สูงสองเซนอ่าอย่างที่ผมประมาณนะ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับอ่าสองเซน นะครับฐาน หนึ่งจุดหนึ่ง เซนนะครับหน้าหน้าตักหนึ่งเซน นะครับความหนาหรือความลึกก็ประมาณแปดเซนอ่าแปด แปดมิลนะครับแปดมิล นะครับแปดมิลมิลลิเมตรก็ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ศูนย์ ศูนย์จุดแปด เซน นะครับก็ประมาณแปดมิลนะครับไม่ถึงหนึ่งเซนเนื้อทองคำสร้างจำนวนตามจองแต่ไม่ให้ราคาไว้นะครับเนื้อเงินนะครับคงจะต้องสอบถามกันนะครับเนื้อเงินก้นทองคำจำนวนเงินจะสร้างเก้าสิบเก้าองค์องค์ละ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เนื้อเงินลมซาตินนะครับจำนวนเงินจะสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์องค์ละแปดร้อย เก้าสิบเก้าบาทเนื้อนวโลหะจำนวนการจัดสร้างสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์องค์ละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็โอเคนะราคาสามารถจับต้องได้ครับ เนื้อเมฆพัดเมฆสิทธิ์จำนวนจัดสร้างเท่ากันห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ก็องค์ละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ นะครับก็เลือกหาเล่นเอาได้นะครับ เนื้อสำริดลมซาตินจำนวนการสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทถือว่าเป็นของที่ราคาถูกนะครับราคาย่อมเยา นะครับ ตามขนาดอ่าต้องบอกงี้ตามตามขนาดตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับเนื้อสำริดโบราณจำนวนการจัดสร้างเก้าร้อยสิบเก้าองค์ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเนื้อทองชนวนพ่นทราย จำนวนการจัดสร้างหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ราคาหนึ่งร้อย ยี่สิบเก้าบาท ราคาน่ารักอยู่นะครับ นะครับก็ช่อเนื้อสำริดโบราณนะครับช่อสิบเก้าองค์ต้องบอกอย่างนี้จำนวนการจัดสร้างยี่สิบเก้าช่อราคา หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ สองพัน บาทนะครับชุดชัยวัฒน์สามองค์นะครับประกอบด้วย เนื้อโลหะชุบ สองเค นะครับหนึ่งองค์เนื้อโลหะชุบทองหนึ่งองค์เนื้อโลหะชุบเงินนะครับจำนวนเงินจะสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ ชุดละสี่ร้อยบาทนะครับก็เฉลี่ยแล้วองค์ละร้อยร้อยกว่าบาทร้อยสามสิบ สามบาทจุดสามสิบสามต่างนะครับก็ถือว่าไม่แพง นะครับถือว่าไม่แพง ต่อไปก็จะเป็นแจกทานนะครับพระชัยวัฒน์แจกทานเนื้อสำริด นะครับอันนี้ถือว่าเป็นของฟรีก็มีในโลกนะครับ นะครับมีเดือยหรือมีก้านช่อนั่นแหละครับจำนวนจัดสร้างห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ นะครับ แจกกรรมการนะครับ แจกกรรมการ นะครับเป็นพระกิ่งเนื้อสำริดนะครับ นะครับมีก้นช่อหรือมีเดือยนะฮะคล้ายๆลักษณะพระยัตธงนะฮะ ก็จำนวนการจัดสร้างเก้าสิบเก้าองค์ครับ ก็ตามที่รายงานนะครับตามที่รายงานก็ถือว่ามีความน่าสนใจนอกจากจะนะครับมีของดีราคาถูกที่สามารถสัมผัสจับต้องได้ก็ยังมีของ แจกทานด้วยนะครับ นะครับดังนั้นผมก็คงต้องบอกลำดับต่อไปก็คือศูนย์จองนะครับศูนย์จอง นะครับศูนย์จอง นะครับ นะฮะ ขยายใหญ่ได้ไหมอ่ะ โอเค นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะฮะก็พี่นพนนไทยนะครับพี่นพนนไทย ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด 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 ห้า ห้า สองนะครับพี่นพนนไทยพี่สมคิดทองตระกูลนะครับพี่สมคิดทองตระกูลพี่หนิงพี่หนิงนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สี่ ห้า หก สี่ นะครับ นะครับนอกนั้นก็พี่ต๋ำนะครับพี่ต๋ำศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า ห้า สาม แปด สาม หกนะครับพี่ต๋ำโคราชศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า ห้า สาม แปด สาม หกนะครับโจ๊กนนไทยโจ๊กนนไทยนะศูนย์ เก้า ห้า หก ศูนย์ หก เก้า แปด สี่ แปดนะครับ นะครับก็จอนอ่ะจอนได้นะจอน จอนรูปพระธาตุหลานพระขุนก็ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สาม ห้า สาม หนึ่ง หก แปดนะครับ อ่าเอาที่เอาที่ผมรู้จักนะเอาที่ผมรู้จักนะครับผมว่าเขามียอดแน่นอนนะครับให้ให้มียอดแน่นอน นอกนั้นอ่ามีใครบ้างที่ผมพอรู้จักเพิ่มอีก นะครับเอิญเอิญมีไหมเอิญเอิญไม่เห็น นะครับ มีใครอีกเนาะ นะครับผมก็ไม่คุ้นเคยผมก็ไม่กล้าให้เบอร์นะเพราะผมก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเขาจะมียอดให้ท่านหรือเปล่านะครับก็ลองติดตามติดตามเอานะครับติดตามเอายังพอมีเวลานะฮะยังพอมีเวลานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ นะครับก็พี่นพนนไทยนะครับพี่สมคิดทองตระกูลนะครับพี่ต๋ำโคราชโจ๊กนนไทยนะครับจอรูปพระธาตุหลานพระขุนนะฮะ ก็ลองกิ้งก้างติดปะติดต่อไปนะครับดังนั้นผมถือว่า เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับ นะครับหรือมงคลวัตถุเนี่ยนะครับที่ น่าเล่นหาเก็บสะสมแลกเปลี่ยนนะครับและโดยเฉพาะเป็นพระกิ่งนะครับพระกิ่งก็ถือว่าเป็นจักรพรรดินะครับถือเป็นจักรพรรดิพระเครื่อง ประเภทหนึ่งประเภทพระพระเทพระหล่อนะครับหรือพระรูปหล่อ นะครับก็ถือว่า เป็นของที่ราคาถูกนะคุณก็สามารถจับจับต้องได้ราคาก็ไม่แพง ราคาถูกๆก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสำหรับพระกิ่งนะครับราคาถูกๆนะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับสำหรับพระชัยวัฒน์นะฮะ ถ้าจะยกเป็นชุดนะฮะดังที่ผมบอกอ่ะยกเป็นชุดชุดหนึ่งชุดกรรมการมีสามองค์นะครับ ราคาสี่ร้อยบาทก็ถือว่าตกองค์นะสำหรับพระชัยวัฒน์ก็ตกองค์ละหนึ่งร้อย นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทจุดสามสิบสามสตางค์นะครับ นะฮะก็ ลองติดตามดูในเพจนะครับดูในเพจหลวงพ่อยอดนะครับหลวงพ่อยอดโกสโล นะครับ แล้วก็ กิ้งก้างเอา นะครับ ผมไม่มี เป็นศูนย์จองนะครับผมไม่ได้เป็นศูนย์จองนะผมเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ให้ นะครับแล้วก็ ไม่ได้ ไม่ได้รับปัจจัยไม่ได้รับเงินทองนะครับไม่ได้รับเงินทองนะครับ นะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือ บอก ชี้ช่องบอกทางในการทำบุญนะครับชี้ช่องบอกทางในการทำบุญนะฮะแล้วผมก็จะต้องร่วมด้วยต้องบอกอย่างนี้นะฮะยังไงก็จะต้องร่วมด้วยเพราะผมถือว่า ผมสามารถเอามาทำงานได้ในอนาคตนะฮะเพราะผมมีเรื่องพระกิ่งพระชัยวัฒน์อยู่นะครับอย่างน้อยก็ต้องจับมาแล้วอย่างละองค์นะครับ จับมาแล้วอย่างละองค์เพื่อเอามาทำงานนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะก็เดี๋ยว ผมก็ต้องกิ้งก้างไปหาพี่หนิงนะครับพี่สมสมคิดทองตระกูลหรือ จอนรูปธาตุหลานพระขุนเนี่ยเดี๋ยวให้เขาช่วย ช่วยจับจองให้นะครับก็เราเรามีตัวเลือกแล้วนะครับ นะครับพระกิ่งนะครับเราก็จะมีตัวเลือกในการในการเล่น หาสะสมนะครับถือว่าในครั้งนี้เป็นบุญบุญร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการซื้อที่ดินถวายวัดไทยสักยะราชูทิศนะครับของลูมินเด ประเทศเนปาลก็ถือว่าเราได้สร้างกุศลสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน นะครับก็ถือว่าวันข้างหน้าเราก็จะได้เกิดมาทันพระพุทธศาสนาอีก นะครับมีโอกาสที่จะได้ฟังธรรมจากสมเด็จพระ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณสมเด็จพระพุทธเจ้าสมเด็จพระมหาศาสดาเอกของโลกนะครับก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่จะส่งส่งให้เรานะครับนอกจากจะมีชีวิต ที่เป็นปึกแผ่นแม่นมั่นคงรากฐานในวันข้างหน้าในชาติต่อๆไปนะฮะแล้วก็ยังจะส่งเสริมให้เราถึงพระนิพพานนะครับอานิสงส์เยอะนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคืออยู่ที่เราอธิษฐานเอาเลยนะครับได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะฮะก็อย่างที่ผม ให้ เบอร์โทรศัพท์ไปนะครับเบอร์โทรศัพท์ไปนะครับก็ถ้าฟังแล้ว กลับไปย้อนฟังอีกทีหนึ่งแล้วก็จดเบอร์แล้วก็กิ้งก้างกันไปนะครับกิ้งก้างกันไปก็ลองติดต่อดู นะครับ นะครับ ก็ผมก็คงจะต้องชี้ช่องบอกทางกัน นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ต้องขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากมีความก้าวหน้านะครับ ความคืบหน้า นะครับ หรือมีข้อมูลต่างๆที่จะให้เรามาอัปเดตข่าวสารข้อมูลเดี๋ยวผมจะจัดให้นะฮะรวมถึงนะครับ รวมถึงพิธีการพุทธาภิเษก หรือพิธีการปลุกเสกนะครับ ว่าเมื่อไหร่วันไหนนะครับ รับพระกันยังไงนะครับ จองศูนย์ จองศูนย์ไหนจองกับศูนย์ไหนก็ต้องรับรับกับศูนย์นั้น นะครับ ก็ให้ได้ทราบกันนะครับ แล้วถ้าผมสามารถไปร่วมพิธีได้นะครับ ก็คงจะต้อง ไล่ติดตามหานะครับ ว่าเราจะมีโอกาสได้ไปร่วมในพิธีหรือไม่นะครับ ผมจริงๆจริงๆถ้ามีโอกาสหรือมีเวลา นะครับ ก็จะ ไปอัปเดตข่าวสารให้นะครับ ไปทำคดี ทำ ทำข่าวให้นะฮะทำข่าวให้เอาไว้ทำเป็นเก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับ นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ